สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แทค ภรัณยูทำบุญร่างอาจารย์ใหญ่ สองร้อยห้าสิบหก ร่าง เป็นคุณพ่อลูกหนึ่งที่หล่อและเก่งมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับแทค ภรัณยูที่นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วแท็กยังเป็นคนที่ใจบุญมากๆมักจะชวนเพื่อนๆรวมตัวกันทำความดีตอบแทนสังคมอย่างต่อเนื่องอย่างเมื่อโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาก็ช่วยประชาชนด้วยการแจกข้าวแจกน้ำและสิ่งของที่จำเป็นเรียกได้ว่าได้ใจประชาชนเต็มๆเลยล่ะครับนอกจากนี้หากว่ามีเวลาว่างนอกเหนือจากการทำงานในวงการบันเทิงแล้วแท็กยังมักจะไปร่วมกับเพื่อนๆพี่น้องจิตอาสาของทางมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอีกด้วยซึ่งที่ผ่านมาแท็กก็โพสต์อัปเดตการช่วยเหลือการทำบุญต่างๆอย่างต่อเนื่องอย่างล่าสุดใกล้จะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วแท็กก็ขอทำความดีส่งท้ายปีโดยการช่วยเจ้าหน้าที่ยกร่างอาจารย์ใหญ่เพื่อไปทำพิธีพระราชทานเพลิงศพโดยไปยกร่างที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยซึ่งมีจำนวนร่างอาจารย์ใหญ่เยอะเลยทีเดียวโดยแท็กได้โพสต์ภาพอัปเดตอย่างต่อเนื่องอย่างโพสต์นี้ระบุว่าทำบุญยกร่างอาจารย์ใหญ่ สองร้อยห้าสิบหก ร่าง แฮชแท็กขอบคุณร่างอาจารย์ใหญ่ทุกท่านครับเดี๋ยวพวกผมจะพาร่างของทุกท่านไปพระราชทานเพลิงศพและโพสต์นี้ที่ระบุว่าปิดร่างสุดท้าย สองร้อยห้าสิบหก ร่างอาจารย์ใหญ่เลขที่ใบ สองสองสองแปด เป็นร่างอาจารย์ใหญ่ที่เบามากท่านให้ความร่วมมือดีมากเวลาจะยกนึกในใจขอโทษครับขอยกหน่อยครับเพราะเวลายกห้ามบอกว่าหนักห้ามพูดว่าเหม็นและห้ามทำร่างท่านตกเป็นเกียรติมากครับที่ได้ยกพวกท่านขอบคุณจากใจ แฮชแท็ก ป่อเต็กตึงและโพสต์ล่าสุดที่ระบุว่าพวกเราป่อเต็กตึงส่งอาจารย์ทุกท่านแล้วนะครับขอบคุณพวกท่านมากครับที่สละชีวิตเพื่อน้องๆนักศึกษาและเพื่อนคนอื่นเป็นเกียรติมากครับที่ได้ส่งท่านทั้งหลาย แฮชแท็ก ป่อเต็กตึง แฮชแท็ก ช่วยได้ใจ แฮชแท็ก จบของปีนี้งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมากเลยว่าอนุโมทนาบุญค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านด้วยค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะเท่และอนุโมทนาบุญด้วยค่ะพ่อเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ